ท่านยิ้มแล้วหันไปหาญาติโยมบอกว่านี่พระของฉันโกหก ทั้งที่ไปธุดงค์มาแล้วนี่ยังโกหกนี่เอาดีก็ไม่ได้ พอฟังอย่างนั้นก็ตกใจคิดว่าเอ๊ะนี่เราโกหกอะไรท่าน ท่านก็บอกว่าหลังจากที่พวกเธอไปอยู่ที่หลังผักไห่ ในเขตศรีอาจารย์ในวันหนึ่งเธอปวดที่สามากใช่ไหมก็กราบท่านบอกว่าใช่ แล้วท่านถามว่าแต่ก็ทำไมจึงบอกว่ามีความสุขดี ก็กราบเรียนท่านบอกว่าพระอินทร์ท่านมาช่วยรักษาให้ ท่านก็ถามว่าพระอินทร์มารักษาให้ได้ให้อะไรไว้บ้าง ก็กราบเรียนท่านกงๆว่าให้วิชากอบโรคทิ้ง ท่านก็ถามว่าก่อนที่จะกอบโรคทิ้งต้องมีวิชามีครูไหมก็ต้องตอบว่ามีครู มีธูป3 ดอกมีเทียนหนักปาก1 เล่มมีดอกไม้3 ดอก และเงิน1 สลึง ถ้าบอกถ้าอย่างนั้นดีแล้วก็ถามตั้งใจถามญาติโยมว่าใครต้องการจะรักษาโรคบ้างนี่ไม่ต้องพักกันแล้วนะ รักษาโรคตำราที่พระอินทร์สอนพระใครต้องการไหม ญาติโยมยกมือพรึบยกมือพนมนะ มึงต้องการครับกูต้องการข้า ว่ากันเป็นแถวแถว ในที่สุดหลวงพ่อปานก็ให้แผ่นแดงบอกเอาเลยทำการรักษาได้เลย เมื่อญาติโยมทั้งหลายจัดสถานที่จัดเรียบร้อยและตามระเบียบแล้ว มีของทุกอย่าง ก็เลย ทำพิธีกอบให้ท่านก็มีคนคนหนึ่งบอกว่าปวดที่ศีรษะมาก พอกอบทิ้ง3 ครั้งท่านสลัดหัวเป็นการใหญ่ สลัดหัวหาการปวดศีรษะก็เป็นว่าไม่ปวดศีรษะการปวดศีรษะหายไป วันนั้นก็เลยต้องทำพิธีการกอบกันเป็นการใหญ่ เป็นว่าคนที่มีโรควันนั้นประมาณ100 คนเศษ มีคนหนึ่งปวดท้อง กำลังปวดมากพอกอบ3 ครั้งทิ้งก็หาย ก็รวมความว่าวันนั้นได้เงินหลายสลึง ได้เงิน100 สลึงกว่า แล้วก็นำไปถวายหลวงพ่อปาน พ่อปานท่านบอกว่าเขาถวายเธอ ก็เลยบอกว่าพระอินทร์ได้บอกว่าเงินนี้ใช้ไม่ได้ต้องทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับท่านผู้มีคุณท่านเป็นครู พ่อปานก็ยิ้ม บอกทำถูกแล้วทำถูกแล้ว